สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกนะคะ เช่นเคยเลยนะคะ <laughs> เช่นเคยเลย ครูปูก็จะมาวาดรูปให้ชมกันต่อนะคะ หลังจากที่ครูปูได้ลง ช็อตสั้นไปแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมาระบายสีนะคะ รูป คู่บ่าวสาวนะคะ ระบายด้วยสีน้ำนะคะ สีน้ำสีดำนะคะ มีสีขาว ช่วยด้วยนะคะ อันนี้ครูก็จะ ล่างนะคะ เป็น ขอบนะคะ ขอบสะพานนะคะ นี้ก็มาล่างขอบสะพานนะคะ ส่วนตึกนะคะที่มองเห็นไกลๆนะคะ เราก็จะใช้สีเทาจางๆนะคะ ลากเป็น ช่วงตึกนะคะ สีเทาจางๆนะคะ ลากเป็นช่วง ช่วงตึกนะคะ นี่นะคะครูปูมาระบายให้ดูนะคะ เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ เป็นภาพขาวดำนะคะ ใช้สีน้ำสีดำนะคะ ในการระบายนะคะ ก็จะเป็น ช่วงตึกนะคะ นี่นะคะก็เป็นช่วงตึกที่อยู่ไกลๆนะคะ ก็จะจางๆหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะครูปูจะมา ใช้ สี นะคะ สี สีน้ำสีดำนะคะ ตัดเส้นนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วง ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็น ช่วงตะข่ายนะคะ เป็นช่วง ตะข่ายนะคะ แล้วก็ลงสี ตวัดไปเลยนะคะ นี่ก็เป็น อืม สะพานไม้นะคะ สะพานไม้นะคะ เดี๋ยวครูจะลงสี ให้ ชมกันนะคะ ทุกคนจะได้ ลอง ฝึกวาดด้วยสี น้ำ สีดำนะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ นี่นะคะ หาภาพที่เราชอบนะคะ จากหนังสือนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดนะคะ นี่ครูปูก็จะใช้ พู่กันนะคะ ลงสะพานไม้นะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ เราก็จะลง นี่นะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ อันนี้ครูก็วาด ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ จะได้ ลองฝึกวาดด้วยสีน้ำกันดูนะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ครูปูก็ <laughs> พูด พูดซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องใช้สมาธิในการร่างพู่กันนะคะ ให้ครูปูร่างภาพด้วยดินสอนะคะ แต่บางทีก็ มันไม่ยังไม่ได้ส่วนนะคะ ก็จะร่างด้วยพู่กันไปเลยนะคะ เป็นเก้าอี้มานั่งนะคะ เก้าอี้นะคะ นี่ก็จะร่างภาพนะคะ ส่วนที่เป็นเก้าอี้นะคะ ก็มาวาดให้ชมกันนะคะ ใช้ใช้สีจางๆหน่อยนะคะ ถ้าส่วนที่อยู่ไกลๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นเข้มหน่อยนะคะ ช่วง ช่วงข้างใต้นะคะ เพื่อให้ดูลึกนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ให้ดูลึกนะคะ ช่วงเสานี้ก็เหมือนกันนะคะ มองเห็นไหม เออ ก็มาวาดให้ดูนะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ ใครชอบสีน้ำก็ลองฝึกวาดด้วยสีดำนะคะ เป็นขาวดำก็ได้นะคะ วาดรูปคนก็ได้นะคะ เป็นสี นี่นะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ สะพานไม้นะคะ ก็จะ ใช้พู่กันนะคะ ส่วนที่อยู่ใกล้นะคะ ก็จะสีเข้มนะคะ จะเห็นชัดนะคะ เราก็จะ ลากไปเลยนะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ ใส่แสงเงานะคะ เป็น ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูก็จะเพิ่มเติมตรง ตรงนี้หน่อยนะคะ ก็จะลากนะคะ ช่วง สะพานนะคะ ให้ปลายพู่กันนะคะ รวม ตัวกันนะคะ เส้นจะได้แหลมคมนะคะ ตรงนี้ก็เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ แล้วก็ลาก ช่วง ช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เน้น เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นหกเหลี่ยมนะคะ เป็นน็อตนะคะ ขออภัยค่ะ น็อตตัวใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็ล่าง ด้วยพู่กันไปเลยนะคะ ส่วนช่วง กระโปรงนะคะ ครูก็จะใส่ แสงเงานะคะ สีเทาลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ มีความ ลึกนะคะ ตรงช่วง ช่วงกระโปรงนะคะ รองเท้านะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วน ช่วงตรงกลางนะคะ จริงๆแล้วเส้น เส้นจะ พาดผ่านเส้นตรงกลางไปเลยนะคะ ไม่ ไม่ได้เว้นขาไว้นะคะ ก็เหมือนกับ ทาสีแบ่ง นะคะ แล้วก็ ลาก เส้นผ่านไปเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ต้องเว้นขาวไว้นะคะ ลากเส้นผ่านไปเลย ตรงนี้ก็ระบายช่วงน้ำหนักเทานะคะ จะมีเส้นพาดลงมานะคะ อืม นี่นะคะ คุณปูมาวาดให้ดูนะคะ เพื่อจะได้ทุกคนจะได้ลองฝึกวาดกันนะคะ ใช้สีขาวช่วยด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเราลงน้ำหนักแล้วแบบมันออกน้ำหนักเทาไปนะคะ แล้วก็ลงสีขาวช่วยด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดเส้นนะคะ ตรงเดฟย่นนะคะ เดฟสายฝนนะคะ ไม่ใช่เดฟย่นนะคะ เดฟสายฝนนะคะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เป็นเงาของสร้อยสร้อยนะคะ ก็ใส่โอเคค่ะ วันนี้ครูปูมาวาดให้ดูเป็นแรงบันดาลใจก็ประมาณนี้นะคะ มาระบายสีน้ำให้ดูกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ จากภาพที่ครูปูนำมาวาดให้ดูกันนะคะ วันนี้ครูปูก็วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ